จุดแห่งความสุขและความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิตคืออะไรอยู่ที่ตรงไหนจะเข้าถึงได้อย่างไรเป็นสิ่งที่มนุษย์น้อยคนนักที่จะได้รู้แจ้งเห็นแจ้งในสิ่งเหล่านี้ต่อเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกทำให้เราน่รู้ว่า ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงนั้นเกิดจากการฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์หยดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจนกระทั่งถึงจุดที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายเมื่อน,นั้นจึงจะได้ชื่อว่าได้บรรลุความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิตอย่างแท้จริงนะจ๊ะการนาคารา ได้กาสรรเสริญพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก่อนจะได้ตรัสรู้รมเอาไว,าว้ว่าข้าแต่พระมหาหมุนีปัตตภีได้วันไหวในขณะที่พระองค์ยกฝีพระบาทจากท่าน้ำเนรัญชลาแล้วประทับลงสู่กวงไม้ประสีมหาโพธิ์รัศมีที่เปล่งออกจากพระวรกาย ส่องสว่างดจแสงอาทิตย์วันนี้พระองค์จะบรรลุถึงสิ่งที่น่าปรารถนาข้าแต่พระผู้มีพระเนตรงามดังดอกบัวนกสังหลาที่โผล่บินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้วินบนลทำประทักษิณไม่น่าเป็นที่น่าสงสัยเลยเพราะวันนี้จะเป็นวันดิบลงจากได้เป็นพระพุทธเจ้าการเห็นรัศมีนี้เหมือนความงามแห่งพระรัศมี ของพระกะคัคขสันธพุทธเจ้าพระกนาคมณะพุทธเจ้า,า,า,จาและพระกะสัสป,ปะพุทธเจ้ารัศมีของพระองค์ทำห้พบของข้าพระองค์สว่างสวัยดังประดับด้วยทองคําแสงสว่างนี้ไพยบูรณแลวก็เจอในพบของข้าพระองค์ไม่ใช่แสงสว่างของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่ใช่แสงไฟแสงแก้วมณี หรือแสงฟ้าแลบไม่ใช่แสงแห่งดวงดาวและไม่ใช่แสงสว่างขององค์อินของพรมหรือของพวกอสูรแต่การพบคุณข้าพระองค์เต็ไมไปด้วยความมืดของกรรมอย่างอุกฤษด้วยส่วนเดียวแต่วันนี้สว่างสวยยิ่งนักในเป็นคำกล่าวสารเสริญของการณคราชซึ่งเรื่องราของพญายนาคนั้นมีประวัติที่ผูกพันใกล้ชิด กับพระพุทธศาสนามายาวนานและส่วนใหญ่ล้วนมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทั้งสิน้นอย่างเช่นพยาการนาคราชที่มีอายุยืนยาวถึงสี่พุทธันดรอาศัยอยู่ในหน้าพิพพปายใต้แห่งแม่น้ำเนรัญชาราในวันที่พระพุิสัตว์ของเราจะตัดสรุนั้น ร่องทรงจับถาดทองอธิษฐานว่าถ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้ขอถาดทองใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ําแต่ถ้าจับไม่ได้เป็นก็จงลอยไปตามกระแสน้ําเถิดครั้นทรงอธิษฐานแล้วก็อลอยถาดทองคํานั้นไปปรากฏว่าถาดทองนั้น เป็นเหมือนดังวัตถุธาตุที่มีชีวิตสามารถรับรู้ได้ถึงแรงอธิษฐานของพระบรมโพธิสัตว์แล้วก็ได้ลอยทวนกระแสน้ำไปจนถึงกลางแม่น้ำแล้วก็จมลงไปถึงพบของกาแลนาคราชถาทองได้กระทบกระถาทองของพระพุทธเจ้าทั้งสามลงเกิดเสียงดังกริก จากนั้นแทนที่จะอยู่เหนือถาสามใบนั้นกลับเลื่อนไปรองอยู่ใต้ถาสามใบเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าโลงก่อนก่อนกาละนาคราชได้ยินเสียงกริ๊กนั้นแล้วก็รำพึงว่าเมื่อวานนี้พระพุทธเจ้าสมเกิดแล้วองค์หนึ่งวันนี้จะสมเกิดขึ้นอีกองค์หนึ่ง วันแรกก็ได้กลาวสรรเสร,ริญพระพุทธองค์ในความล่วมใสดังว่าท้าทลวงพ่อได้ยกขึ้นมากล่าวไว้แล้วข้างตน้นนะจ๊ะเมื่อกลาณลนาคราชได้กลาวสรรเสร,ริญพระโพธิสัตว์แล้วก็ไปนมันสการแทบพระบาททั้งสองของพระองค์แล้วยืนอยู่เบื้องพระพักด้วยความคารพนางนาคัญญาก็พากันบูชาพระโพธิสัตว์ในดอกไม้ของหอม และประโคมดนตรีนาคราชธรรมัญชลีแล้วกล่าวสรรเสริญอีกว่าการเห็นพระผู้เป็นนายกของโลกผู้มีพระพักดุดดวงจันทร์บันเพนผู้สูงสุดของโลกเหมือนข้าพระอได้เห็นพระผู้พิชิตมารที่ทรงกำจัดกิเลสมารอันไม่น่าปรารถนาให้สิ้นไปการสำรวมอินทรีย์ การให้ทานการเสียสละทั้งหมดของขาพระองค์ได้มีแล้วเพื่อประโยชน์ใดความเพียรความยินดีในการเข้าฌานปัญญาจะเป็นดุดดวงประทีพปพระองค์ทำแล้วเพื่อประโยชน์ใดประโยชน์นั้นทั้งหมดจะอำนวยผลให้แก่พระองค์ในวันนี้เพราะพระองค์จะถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่หลังจากนาคราชได้สันเสริมพระโพธิสัตว์แล้ว พระบริษัทได้ทรงรับย้าจากคนเกียวย้าชื่อโสติยะทรงลาดย้าต่างบรรลังประทับอยู่ใต้ร่มราศีมหาโพธิ์พร้อมทั้งทองอธิษฐานจิตมั่นว่าแม้ว่าเนื้อและเลือดจะแห้งเหือดหายไปหรือเต่นหนังเอ็นกระดูก,กระตามทีแต่ยังไม่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมปทิญาณก็จะไม่เสด็จลุกจากที่ อธิษฐานจิตเสร็จเท่านั้นเทพบุตรมารพร้อมด้วยเสนาม,มารเหมือนจะรู้วาระจิตของพระองค์แต่ยกพลพักมารมาผจญกับพระองค์ไปแยง่งริงรัตนบัลลังก์ละขัดขวางไม่พระองค์ในบรรลุพระสัพพยุตยานพระองค์ก็ทรงตั้งจิตอธิษฐานถึงบารมีสิบทัศตต่อสุ้กมารด้วยบุญญาฤทธ ทำให้โมม,มมานพ่ายแพ้ไปและในที่สุดกด็ไดดบลุป,ประเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยามได้บรรลุจุดตุปป,ปาตญาณในมัชฌิมยามทรงใช้พระปัญญาแทงตลาดปฏิจจสมุปบาทธรรมได้บรรลุอัศวคยญาณยานในปัจิมยามแต่จดสรู้พระสัมมาสัมพธ,ธิธญาณในเวลาอารุณลุง่ง พญานาคได้ขมามีบทบาทเกี่ยวข้องในครั้งที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้ตัดสู้อยู่หลายคราวเช่นมารับหน้าที่รักษาถาดทองที่พระรงทรงลอยในแม่น้ําเนรัญชราพญา,ามุจลิน,นาคราชมารับบุญใหญ่หลังการตัดสรูธรามของพระพุทธองค์ได้ห้าสัปดาห์ ในสัปดาห์ที่หมหาเมฆได้ตั้งขึ้นในสมัยที่ไม่ใช่ฤดูกาลญานาคมุจจรินซึ่งสถิตยอยู่ในพบละเอียดใต้สะมุจลรินได้ดำริว่าเมื่อพระบรมศาสดาสเสด็จมาใกล้นาคภพของเรามหาเมฆนี้ก็ตั้งขึ้นฉะนั้นร่งจึงควรจะได้มนดบสำหรับมุงบงัง เราแม่มีฤทธิ์มากสามารถเนรมิตพร,ระศาสแก้วเจดประการก็ได้แต่ผลบุญนันยิ่งใหญ่จะไม่เกิดขึ้นกับเราดังนั้นเราจึงควรทำการบูชาแต่พระทศพลโดยสรีระกายวันแล้วก็ขยายร่างเป็นพยาง,งูตัวใหญ่เอากายขดล้อมพระบรมศาสดาไว้เจ็ดชั้น แผพังพานกั้นไว้ด้านบนทำภายในขนดให้เป็นห้องใหญ่เท่าโลหะปราสาทพยานนาคดำริว่าพราศาสดาจะทรงประทับได้อย่างสบายจึงขดล้อมสถานที่ไว้อย่างกว้างขวางผนเพดานมีพวงของหอมพวงดอกไม้ห้อยประดับ วิจิตงดงามในด,ดาวทองและได้จุดประทีปน้ำมันหอมไว้ทั้งสี่มุมตั้งระอบจัน์หอมเปล่อยให้กลิ่นหอมโชยออกทั้งสี่ทิพยานาคได้ทำอย่างนี้ด้วยความตั้งใจว่าความหนาวและความร้อนจะได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าสัมผัสนันจะเกิดจากเกลือบอยุงรินไลหนลก็จะได้รบกวน พระผู้มีพระภาคแม้ฝนจะตกครมตลอดเจ็ดวันในที่นี้ก็ยะมีความไม่สำราญเกิดขึ้นเลยเมื่อล่วงไปได้เจ็ดวันฝนหยุดตกแล้วอากาศปลดโปรงยานหน้าจึงคลายขนดออกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าและจำแรงกายเป็นมานบหนุ่มยืมประครงเฉลีย่ยเฉพาะ พระพักพระบร,รมศาสดาท่านได้ยินพระตท,ทานในขณะนั้นว่าความสง,งัดเป็นความสุขของบุคคลผู้สันโดษมีธรรมปรากฏแล้วเห็นอยู่ความไม่พยาบาทคือความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลกความไม่กำหนัดคือความล่วงพ้นกรรมทั้งหลายเสียได้ เป็นสุขในโลกการกำจัดความยึดถือได้เป็นสุขอย่างยิ่งมวจิเรนนาคราชได้ฟังพุทธอุทานที่ทรงยืนยันถึงการประทับอยู่อย่างสบายและมีความสุขสำราญของพระพุทธองค์ก็เกิดมหาปิติในบุญที่ตนได้กระทำไว้ดีแล้วในประสัมมาสมุทธเจ้า แต่ถวายบังคมทูลากลับไปสู่น้าพิภพใยความปีติปราโมทใจเราจะเห็นได้ว่าพระพุทธศาสนาได้ยืนยันเรื่องราของพญาน,นาคคามีอยู่จริงบางคนไม่เคยเห็นก็คิดไปเองต่างๆนาน,นาและปฏิเสธว่าไม่มีการเห็นพญาน,นาคดวยตาเนื้อนั้น เป็นเรื่องที่ยากสนิดหนึง่งราะแล้วแต่ว่าท่านจะมาปรากฏกายให้เราเห็นหรือเปล่าอย่างเช่นพยานนาที่พ้นบัางไฟในวันออกภาษาที่รมไม่น้ำโขงบางคนมีบุญตาก็ได้เห็นตัวบางคนก็ไม่ได้เห็นแต่เห็นได้บัางไฟพยานนาแต่ถ้าอยากพิสูจน์เห็นกันจริงๆ ก็ต้องมานั่งหลับตาทำสมาธิภาวนากันบ่ารก็ตามที่ได้เข้าถึงพระธรรมกายมีความละเอียดในระดับที่จะไปรู้ไปเห็นพบภูมิที่ละเอียดได้ก็จะสามารถไปดูพญานาคได้ความสงสัยในเรื่องนาครุฑคนทันนรกสวรรค์และพบภูมิต่างๆ ก็จะหมดสิ้นไปเราจะได้รู้จักโลกกว้างไปตามความเป็นจริงแล้วก็จะมีความมั่นใจในการทำความดีจะได้เร่งสั่งสมบุญบารมีกันให้เต็มที่นะจ๊ะสำหรับวันนี้หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความจเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมาหาสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องมังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเมนสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยเข้าถึงวัะธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพรันจงทุกท่านเทิน